司令塔、そしてエースとして、俺がこのチームを勝利に導く。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็ SDC นะครับกำลังจะเข้ามานะครับ ก็มีคนถามกันเยอะแหละว่า SDC SDF จะมีอีกไหม สรุปคือมีนะฮะ แล้วเราก็พอจะรู้แล้วว่า ถึงจะเป็น SDC ตัวใหม่นะครับ พลังพื้นฐานก็จะไม่เท่ากับตัว Superstar นั่นก็คือตัว Superstar เนี่ยแม่ง rare จริงๆ ของดีจริงๆนะฮะ มาดูกันดีกว่านะครับว่า SDC รอบนี้ก็จะเป็นใคร แน่นอนครับตามที่ผมบอกเอาไว้ในไลน์ที่แล้วนะฮะ michael กับกายูเซียสนะครับสองตัวละคร SDC ตัวใหม่ จะมาในวันพรุ่งนี้นะฮะ วันที่ สิบเจ็ด ครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมมี spoil ความสามารถและ status รวมถึงกราฟพลังหมดแล้ว และผมจะมาเทียบให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าเกรด SDC เนี่ยมันเทียบกับตัว Superstar ได้หรือเปล่านะ แน่นอนครับ นอกจากข่าวพวกนี้นะครับ ยังมีข่าวหลังมาอีกว่าญี่ปุ่น part สามนะฮะกำลังจะมา ซึ่งอันนี้ยังไม่ confirm นะฮะ ยังไม่ confirm นะครับ อย่าเพิ่งหวังกันเยอะเนาะ เพราะว่าตัว step ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็น่าลุ้นอยู่ เพราะว่ามันแจกพลังมิตรภาพแทบทุกตู้เลย ทุกตู้เลยก็ว่าได้นะฮะ ถ้าออกมา part สามก็จะทำให้ทีมญี่ปุ่นนะครับที่ดูด้อยเรื่องตัวซูเปอร์สตาร์ดูดีขึ้นนะฮะ มา อย่างนี้แสดงว่าเราอาจจะได้เห็น Super Dream Fest นะครับไปเดือนนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคำนวณพลัง ก่อนที่จะเริ่ม spoil ความสามารถ อย่าลืมนะครับ สปอนเซอร์ประจำช่องผมนะครับ ร้าน The Hunt Shop ครับ รับเติมเกมเกือบทุกเกมครับ ร้านนี้นะฮะ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแน่นอนจดทะเบียนตามกฎหมายถูกต้อง ทำให้มีความปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คุณสามารถติดต่อได้ที่ไลน์โค้ดด้านขวานะครับ ติดต่อไปได้เลยครับ description ก็มีนะฮะ แล้วก็หากใครต้องการซื้อ ไอ ดี ดองบอลนะฮะ ผมยังขายอยู่เสมอนะฮะ ติดต่อ Facebook ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แน่นอนว่าขายเองนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ครับ มาไปดูความสามารถดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปดูความสามารถนะฮะ รวมถึงเทียบพลังด้วยนะฮะ ว่าเออพลังตัว SDC เนี่ย เมื่อไปเทียบกับตัว Dream Fest เป็นยังไง ให้ตัว Superstar มันเป็นยังไง แล้วก็ตัวใหม่ออกมาเนี่ยมันใช้ได้ไหมปะไปดูกัน ก็จะมีซีโน่มาด้วยนะซีโน่เอาจริงซีโน่ไม่ได้อัปเรตหรอกแต่ก็ตามสภาพคือกลายเป็นเสื้อเซินเจิ้นไปละเสื้อปลอม <laughs> มาดูกันที่ตัวแรกครับมิคาเอล มิคาเอลครับเป็นตัวละครที่เล่น เอ เอ็ม ได้ด้วยโอ้โหมิคาเอลตัวนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เล่น เอ เอ็ม ได้นะหลายคนเรียกร้องกันเหลือเกินนะอยากให้มิคาเอลเล่น เอ เอ็ม ได้ มาแล้วนะฮะ เอ เอ็ม และเป็นสีฟ้าด้วยตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละคร สายยิงแน่นอนนะฮะพลังยิงสูงส่งครับ stat นะครับจะน้อยกว่าตัวซูเปอร์สตาร์ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ครับ แล้วก็ stat เนี่ย stamina หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ครับเมื่อมองจากกราฟพลังเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็มีค่ายิงเนี่ยถือว่าสูงหน่อย ส่วนค่าอื่นๆเนี่ยถือว่าเยอะแต่ไม่ถึงขั้น โอ พี นะฮะส่งน้อยไปนิดนึง มาดูความสามารถกันบ้างครับตัวละครนี้นะฮะเป็นตัวละครที่มีท่าเลี้ยงใหม่นะฮะ ห้าร้อยสี่สิบแปด ฟอสแล้วก็มีท่าชิ่งกับมิคาเอจับราฟาเอลนะครับแล้วก็มีท่าจริงด้วยแน่นอนว่าหากใครคิดจะใช้นะผมแนะนำให้ใช้ท่านี้นะฮะ Tornado Arrow Raiju Shot เป็นท่ายิงไกลแล้วก็เป็นท่าที่ดูจะคุ้มค่าที่สุดเพราะว่าไอ้ท่า Time Bomb เนี่ยมันไม่ใช่ท่ายิงไกลแล้วก็เสียตังค์ด้วย นอกจากนั้นก็เสริมท่าส่งแล้วก็ ท่าชิ่งท่าชิ่งคนเดียวนะ นี่นะฮะ หากใครต้องการชิ่งคนเดียวโดยไม่ต้องใช้ราฟาเอล ที่เหลือก็เป็นท่าป้องกันนะครับใส่ไปได้เลยมีท่าไหนใส่ท่านั้นมาดูความสามารถครับ สามทับยี่สิบแปด นะฮะตามสไตล์ตัว superdreamcollection ครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ passive สุดกากอันนี้กากจริง เมื่อเลี้ยงผ่าน จะ stun คู่ต่อสู้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมึงมีเลี้ยงไกลแปดเท่า มึงจะ stun ทำไม แล้วก็มาดู passive skill นะฮะ เอช เอ นะครับเมื่อเจอกับ ดี เอ็ม Defense จี เค จะบวกพลัง สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ตัวนี้พลังดูดีมากขึ้นนะฮะ พลังดูดีมากขึ้นนะครับเมื่อ เจอกับ Defense Defender Midfield แล้วก็ จี เค ครับเลี้ยงไกลแปดเท่าครับและนี่ก็เป็นทีเด็ดเลยนะฮะเรียกได้ว่าหากใครมีตัวพลังมิตรภาพเยอะ ตัวละครมิคาเอลสามารถเลี้ยงเจาะเข้าไปแล้วยิงได้เลยเป็นทีเด็ดเลยเออเรื่องพลังเนี่ยอาจจะไม่เด็ดเท่าตัวซูเปอร์สตาร์แต่มีเลี้ยงไกลแปดเท่านี่ แจ่มครับ แล้วมาดูความเกรียน number two นะฮะก็คือ โอกาสบล็อกท่าเสียบนะฮะบล็อกเลือกท่าเสียบเลยนะ สองท่าครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าออกก็ออกคู่ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเลย ถือว่าถือว่าดีการการบล็อกท่าสองท่าครับอันนี้ยอดเยี่ยมนะฮะ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ตอนดูกราฟนะฮะ ถือว่าตัวตัวนี้ถือว่ามีทีเด็ดนะ พลังอาจจะอ่อนกว่าซูเปอร์สตาร์แต่มีทีเด็ด ต่อมาครับ มาดูตัวที่สองครับ กายูเซียสครับ ทุกคนตื่นเต้นกันมากครับ ผมจะบอกว่านี่มันคือ ken แห่งยุโรปชัดๆนะฮะ ken แห่งยุโรปชัดๆครับ กายูเซียสครับมาเป็นสีแดงนะครับ หลายคนดีใจมากนะครับ ตอนบ่ายสองก่อน stat จะออกนะฮะ โอ้โห สีแดงอยากได้ แต่พอ stat ออกเท่านั้นครับ พลังเซฟครับสาม สามหมื่นสี่พันอันดับเก้าครับ พลังเซฟนี่ถือว่าน้อยกว่า ken ด้วยซ้ำนะฮะ อาการหนักมากนะฮะ อาการหนักจริงๆ อาการหนักจริงๆแต่ท่าเขาแรงกว่านิดนึงนะ เซฟน้อยกว่า ken ken แดง มีท่าใหม่เข้ามาครับ แรงห้าห้าแปดครับ มาดูความสามารถนะฮะ Master Catch นะครับ เมื่อเซฟได้นะครับ บอลจะไม่หลุดมือนะฮะ ถ้าบอลหลุดมือเข้าประตูไปนั่นคือเซฟไม่ได้นะ ก็คือบอลไม่กระชอกแล้วมันประโยชน์จริงเหรอวะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ passive นี้นะฮะ Give everything ครับ นี่มันพี่ ken แน่นอนนะฮะ มี quest A เหมือนกันเลย เมื่อ stamina เหลือเยอะนะครับ ก็จะบวก พลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ stamina ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกผู้เล่นสเปน สองเปอร์เซ็นต์ กันการบล็อกท่า สองท่า ดูธรรมดามากๆ พูดจากตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพกลับเข้าไปในเกม เดี๋ยวผมเอากราฟมาให้ดูนะฮะ จะได้รู้กันไปเลยนะฮะ แน่นอนว่ากราฟนะครับ เป็นเครดิตของคุณร็อกฟ็อกนะฮะ เขาทำกราฟมาให้พวกเราดูนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอขึ้นเครดิตก่อนละกันนะ ซ้ายบนครับเครดิตของคุณล็อกฟ็อกนะฮะ เป็นคนทำภาพมานะครับ ผมก็รอภาพพี่แกนี่แหละ มาดูกันที่ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกเอาใครดีเอ่ย เอามิคาเอลแล้วกัน มิคาเอลตัวนี้ค่อนข้างดีนะฮะ มิคาเอลครับ ภาพมันใหญ่ไปหน่อย พึบพึบอ่ะ มิคาเอล พลังยิงครับ เจ็ดแปดหนึ่ง เทียบเท่ากับเฮียวงะเลยครับโอ้ ดูค่อนข้างอ่อนแรงใช่ไหม ใช่เลยล่ะ มันดูอ่อนแรงมากๆเลย มันดูแบบเหมือนของจะไม่ค่อยถึงอะ แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วนะฮะ <laughs> คำนวณให้ดูแล้วกัน พลังยิงนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ พลังด้านอื่นๆนะครับ ถือว่า เอ่อ พอใช้ได้ ค่อนข้างเยอะแหละ ถ้าเกิดเจอพวก ดี เอ็ม Defense นะฮะ เลี้ยง หกเก้าหนึ่ง ส่งบอลน้อยที่สุดเลยครับ หกสามหนึ่ง เอา หกสามหนึ่ง แล้วกัน เพราะว่าไอ้ท่า Time Bomb เนี่ย หลายคนไม่มีนะฮะ ชิ่ง หกสามหนึ่ง ครับ พลังป้องกัน หกสี่แปด กับ หกสามเจ็ด นะครับ เมื่อมาเทียบกับตัวละคร อย่างซึบาสะที่ไม่ค่อยสุดนะฮะ ซึบาสะเนี่ยมันแรงตลอดเวลานะฮะ ก็พลังยิงของซึบาสะเรียกว่ากินกินห่างเลยฮะ เลี้ยงพอๆกัน ส่งซึบาสะดีกว่าครับ พลังป้องกันซึบาสะดีกว่านะฮะเพราะว่าซึบาสะฟูตลอดเวลานั่นเอง เอ่อโดยรวมแล้วมิคาเอลเนี่ยถ้าพูดตามตามพลังเนี่ยมันอ่อนกว่าซึบาสะด้วย แต่ว่ามันก็มีทีเด็ดครับก็คือเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ยิงนะแล้วก็ยิง ก็คือเลี้ยง แปดเปอร์เซ็นต์ ให้แปดเท่าแล้วก็ยิงนั่นคือทีเด็ดเลยฮะ หากใครเล่นทีมยุโรปนะจะไปเจอทีมยุโรปด้วยกันนะทีมยุโรปหลายๆทีมส่วนใหญ่จะบัฟชั้นในเนาะแล้วก็จะใส่ตัวที่ไม่เก่งนักเข้าไปทำให้มิคาเอลเนี่ยสามารถเลือกเลี้ยงเข้าไปยิงได้เลย ก็จะทำให้มิคาเอลนะครับเป็นตัวละครที่มีทีเด็ดนะฮะทีเด็ดถ้าผมให้ดาวนะครับก็ประมาณห้าดาวครับ เอ่อยังไม่ให้ดาวตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดให้ก็ต้องเป็นห้าดาว ต่อมาครับมาดูตัวละครอย่าง นั่นแหละครับ พิเซียส กายูเซียส อากายูเซียสนะครับมีพลังเซฟที่ อ่อนแอ อันนี้มันเป็นท่าเก่านะห้าสี่สอง ห้าสี่สองมันยังเป็นท่าใหม่ห้าห้าแปดก็ประมาณเซฟเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ เค นะฮะโอ้โหมันจะเซฟมิคาเอลได้ไงวะ คืออาการหนักมากตรงที่ว่ามิคาเอลเนี่ยมันเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์แต่มันมักง่ายไงมันเลี้ยงแปดเท่าเนาะแล้วมันมี เอ่อบล็อกท่าการเสียบด้วย ทำให้มีโอกาสนะครับที่จะทะลุเข้าไปยิงได้อย่างง่ายนะฮะตัวนี้เป็นสีแดงนะฮะเป็นสีแดงครับต้องเจอกับมิคาเอลแน่นอนและพลังเซฟนะครับต่อให้รวมท่าใหม่เข้าไปแล้วก็เป็นเจ็ดสี่ศูนย์นะครับตอน stamina เต็มและถ้าตอน stamina หมดนะฮะก็จะประมาณ เอ่อเจ็ดแสน ก็คือน้อย น้อยยังไงหากคุณไปเทียบกับวากาที่โดนด่ากันเยอะนะฮะก็วากาผิดภาพ ไปเทียบกับ ไหนวะ นี่นะฮะ wakabayashi ครับ wakabayashi เนี่ยเซฟเจ็ดแปดหนึ่งนะฮะเออดูก็รู้ว่ามันต่างกันเยอะมากนะมันต่างกันเยอะมาก แต่อย่างน้อยมันก็เป็นสีแดงมันค่าชนายกับเฮียวงะแต่ผมขอบอกไว้เลยเลยครับเกรดของกายูเซียสเนี่ยมันคือ ken สีแดงนะฮะและ ken สีแดงของผมนะฮะ เอ่อพลังมิตรภาพ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็โดนชไนเดอร์หรือเฮียวงะยิงกระจุยกระจาย เรียกว่าเศร้ากันทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้กายูเซียสสภาพก็จะไม่ต่างกับ ken เท่าไหร่และพลังมิตรภาพน่าจะหายากกว่าด้วย ก็ถ้าผมให้ดาวก็เท่ากับ ken แหละสี่ดาวประมาณนี้ เป็นไงครับหายตื่นเต้นหรือยังฮะสำหรับ <laughs> พิกายูเซียส <laughs> ก็จะทำให้เรารู้ว่านะครับตัว SDC นะครับก็มาตรฐานตัว SDC มันก็เก่งนั่นแหละฮะแต่มันก็จะเทียบกับตัวซูเปอร์สตาร์ไม่ได้นะฮะ มาแล้วตัวอะไรน่าจะมาต่อตอนนี้เขาเดาไว้กันว่า เอส ดี เอฟ ก็ได้จะเป็น misaki แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวลาตินเนาะอีกตัวหนึ่ง ส่วนอาจจะเป็นโกก็ได้สำหรับ เอส ดี เอฟ นะฮะ ส่วน ญี่ปุ่น part สามอันนี้ยังไม่ confirm แต่มีข่าวมาแล้วก็คงจะไม่พลาด ถ้าได้มีข่าวเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะฮะผมจะอัปเดตโดยไวครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สวัสดีครับ